นั่นดูที่พระ ดูผ้าพระ นี่ละครั้งพุทธกาล ดูเอานี่องค์นี้ครั้งพุทธกาลท่านห่มผ้าอย่างนี้ละ อืมทั้งปะทั้งชุนเต็มไปหมดท่านไม่ยุ่งอะไร มีอะไรท่านปะท่านชุนของท่านใช่เลยไปนี่ละครั้งพุทธกาลดู ไม่ได้โก้ได้ฟรีอย่างทุกสมัยปัจจุบัน เรื่องกิเลส ทั้งโก้ทั้งฟรีเรื่องธรรมเป็นอย่างนี้ดู ในครั้งพุทธกาลตำราบอกศาสดาอยู่ในนั้น หารู้หลาผู้ว่าอะไร ทำท่านทำความสบายให้แก่โลกแต่โลกไม่ยอมรับธรรม อะไรพอดีเช่นสันตุฏฐีความยินดีตามมีตามเกิดอปปิจตาความมักน้อย นี่ธรรมพระพุทธเจ้า อันนี้ประมวลมาแห่งความสุขทั้งหลายนะเป็นความฟุ้งเฟ้อเหิมเรื่องกิเลสเผาหัวใจสัตว์โลก ให้ดีดดิ้นตลอดเวลา เอาที่เอาธรรมพระพุทธเจ้าไป ออกไปหาดูสัตว์โลกชาวพุทธเราดูสินะทั้งฝ่ายพระฝ่ายฆราวาสจะหาที่ต้องติตรงไหนไม่มีที่ต้องติอยู่ตลอดเวลานี้มีแต่เรื่องกิเลส ความฟุ้งเฟ้อเหิม ทุกอย่างไม่มีความพอดีขึ้นชื่อว่ากิเลสไม่พอไม่พอทั้งนั้นถ้าทำแล้วพอพอพอมียกตัวอย่างเช่นพระ จีวรอย่างท่านรอยปะรอยชุนอะไรนั้นนี่ละดูเอาแบบพระพุทธเจ้าเหมือนศาสดาองค์หนึ่งอยู่นั่นดูเอา แต่มันไม่มองนี่อย่างนั้น มันมันมองหาสิ่งที่จะเผาหัวใจมัน ด้วยความกิเลสด้วยกิเลสได้ไม่พอได้ไม่พอใช่ไม่พอ อะไรอะไรจะเป็นเรื่องกิเลสแล้วไม่พอทั้งนั้นเนี่ยถ้าเรื่องทำแล้วพอพอพอตัดออกตัดออกตัดความทุกข์ความวุ่นวายออกเป็นลำดับ โลกมันไม่อย่างมองธรรมเดี๋ยวนี้แทบไม่มีธรรมในในชาวพุทธเรานะ เรื่องฆราวาสเราไม่อยากจะไปหาหาในวัดนั่นก็มีแต่ส้วมแต่ฐานเต็มวัดเต็มวา ส้วมคืออะไรสิ่งบรรจุอยู่ในวัดนั้นมีอะไร มีแต่กิเลสเต็มอยู่ในวัดนั้น นั่นแหละเรียกว่าส้วม มูดคูดคืออะไรความประพฤติเลวทรามของพระ เหลวแหลกแหวกแนวอยู่ในวัดนั้นนี่เรียกว่ามูดคูดอยู่ในส้วมส้วมคือวัดทัพสัมภาระต่างๆเรื่องบำรุงบำเรอที่เป็นเรื่องกิเลสทั้งนั้นเต็มในวัดจึงเรียกว่าส้วมว่าฐาน ว่ามูดว่าคูด ไม่อยากว่าเรียกว่าวัดนะ วัดของพระพุทธเจ้าเป็นยังไงก็เห็นด้วยกัน วัด เป็นที่วัดที่ตวงกำหนดกฎเกณฑ์มีเหตุมีผล มีหลักมีเกณฑ์นะวัด ไม่ได้เป็นส้วมเป็นฐานส้วมฐานมีแต่ของสกปรกเต็มในนั้นวัดเลยบรรจุของสกปรกอยู่ในนั้นหมดไปเลยใช้ไม่ได้นะ นี่แหละเลอะเทอะไปเลอะเทอะไปกิเลสมันเหยียบไปเหยียบไปเหยียบไปทำมาความน่าดูน่าชมความสงบร่มเย็นจะไม่ปรากฏในโลกนี้ ไปที่ไหนจึงเห็นตั้งแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายดูที่ทั่วแดนมนุษย์เหล่านี้ไปที่ไหนสถานที่นี่สมาคมนี้ประเทศนั้นประเทศนี้มีความสงบร่มเย็นมีศีลมีธรรมเป็นแบบเป็นฉบับปฏิบัติกัน โลกทั้งหลายมีความสงบร่มเย็นไม่มี นี่แหละเรื่องกิเลส โอ้ยไม่มีหยุดมีถอยนะ มันใหญ่กิเลสไม่ใหญ่ธรรมถ้าใหญ่ธรรมใหญ่เท่าไรยิ่งสงบร่มเย็น องค์ศาสดานี้นั่นแหละใหญ่แห่งธรรมดูเอาศาสดาเป็นแบบฉบับได้ทั่วโลกดินแดน นี่แบบแห่งธรรมแบบสาวกคือแบบธรรมทั้งนั้นแต่แบบกิเลสนี้มีตั้งแต่ฟืนแต่ไฟไปที่ไหนลองไปหาดูที่ที่ไหนเจริญ ที่มีความสงบร่มเย็นมีแต่เห็นแต่ฟืนแต่ไฟเผาไหม้ ใจกับความประพฤติความเคลื่อนไหวของโลกทั้งนั้นเนี่ย มันน่าทุเรศนะเอาธรรมจับสิ ปากเดียวเท่านี้ก็ก็เถอะนี่ปากพูดอยู่นี่เอาปากธรรมมาจับเอาไปพิจารณาสิ ปากกิเลสมันไม่พออะไรก็ดีสกปรกคือปากกิเลส สะอาดที่สุดคือปากของธรรม พูดออกไปอะไรมีเหตุมีผลมีหลักมีเกณฑ์
มีปัญหาทางอินเทอร์เน็ตหนึ่งข้อครับ
เขาถามมาจาก
อินเทอร์เน็ตครับ
อินเทอร์เน็ต ถามมาว่าไงล่ะ
ครับ
เราตอบก่อนดีไหม เออเขาจะถามมาว่าไงเราตอบก่อนดีไหม เอาถามมา
ปัญหาจากอินเทอร์เน็ตของหลวงตามีดังต่อไปนี้ครับกับผมภาวนาบริกรรมด้วย พุทโธไปเรื่อยๆแต่พอนานไปจิตมันเริ่มที่จะออกไปภายนอกกับผมจึงกำหนดจิตเพ่งดูกระดูกตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงกะโหลกศีรษะภายใน กายไล่ขึ้นไล่ลงไปเรื่อยๆจิตมันจึงไม่ค่อยส่งออกไปข้างนอกและจะนั่งได้นาน การที่กับผมเพ่งที่กระดูกนี้กับผมจะบริกรรมคำว่าพุทโธไปพร้อมกัน และบางครั้งก็จะกำหนดที่ลมหายใจแทนการเพ่งที่กระดูกและบริกรรมพุทโธไปพร้อมกัน ขอกราบเรียนถามหลวงตาว่าหนึ่งวิธีการภาวนาของกระผมถูกต้องหรือไม่ครับ
ถูกต้องแต่ว่าอย่าทำหยิบหยกหยิบหยก หยิบนั่นต่อยนี่ว่างนั่นจับนั่น แล้วจะพิจารณาอะไรก็จับอะไรก็เช่นคำบริกรรม
ครับ
ไปเป็นคำบริกรรมคำใดก็คำนั้นมันจะเอามาสับปนกันยุ่งเปล่าๆไม่เกิดประโยชน์
ครับ
เข้าใจเหรอ
ครับ
มีพิจารณานั่นก็ถูกแล้วร่างกายพิจารณาถูกต้องแล้ว
ข้อสองครับกำหนดจิตดูที่กระดูกพร้อมกับ บริกรรมพุทโธ
ฮะ
กำหนดเพ่งดูที่กระดูกพร้อมกับคำบริกรรมพุทโธ จะ หลายอย่างเกินไปหรือไปครับหรือว่าจะให้กำหนดเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง
จะเอาอะไรก็เอาอะไรแล้วงั้นจิตทำหน้าที่เดียว ดูอัตถิก็ดูอัตถิ แล้วทั้งอัตถิทั้งพุทโธวุ่นกันไปมันเป็นน้ำไหลบาไม่ค่อยมีกำลังแรง
ครับ
เข้าใจ
ครับผม
เออ
จบแล้วครับ
อืมเท่านั้นแหละ ศาสนาไหนล่ะมาสอนอย่างพระพุทธเจ้านี่ไม่มี ทั่วโลกศาสนามีทั่วโลกไม่มีศาสนาใดสอนอย่างพระพุทธเจ้าเรา เพราะพูดแล้วก็คือว่าไม่ใช่ศาสนา เรื่องอารมณ์ของกิเลสต่างหากคำสอนของกิเลส ผู้เป็นเจ้าของศาสนาคือคลังกิเลส แล้วจะเอาธรรมมาจากไหน พระพุทธเจ้าคลังแห่งธรรมสอนโลกเป็นธรรมล้วนๆนั่นมันต่างกัน แสดงไว้บทใดบาทใดเป็นเพื่อความระงับดับทุกข์ทั้งนั้นทั้งนั้น ศาสนาแปลว่าคำสอน ศาสนากิเลส คำสอนของกิเลสก็ได้ศาสนาธรรม คำสอนของธรรมก็ได้นั่น เราได้พิจารณาเต็มกำลังจริงๆหายสงสัยหมด ในเรื่องศาสนาในโลกนี้ว่างั้นเลยแล้วเข้าเวทีพุทธศาสนาตีออกตีออกตีออกคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนคลาดเคลื่อนไปในตัวของมันเองแยกออกแยกออกแยกออก สุดท้าย ลงในศาสพุทธศาสนาแห่งเดียว ที่สอนด้วยความถูกต้อง เพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ และแก้ไขความผิด ประการต่างๆได้เป็นอย่างดีโดยลำดับ คือพุทธศาสนา ที่ยิ่งสอนเพื่อความพ้นทุกข์แล้วยิ่งพุ่งเลย ถูกต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ หาเรื่องไหนนะ ก็ขึ้นเวทีจิตภาวนา บนเวทีคือจิตภาวนาแล้ว มันกระจายหมดที่ว่ามหาเหตุ ทั้งกิเลสทั้งธรรมอยู่ในใจ พอตีนี้แตกกระจายแล้วกิเลสก็ทราบไปหมดธรรมก็ทราบไปหมด ทั่วถึงไปหมด เรื่องภาวนาจึงไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยตีแผ่ความรู้นี้ออก ทั้งกิเลสทั้งธรรมความรู้เป็นไปกับกิเลสแยกกันออกรู้เรื่อง ความรู้แยกไปจากธรรมก็เป็นธรรมล้วนๆไปสุดท้ายก็มาเป็นธรรมหมด พูดธรรมดาโลกแต่ว่า อะไรผิดก็ไม่ได้ให้ถูกทั้งหมด โลกเขาเป็นอย่างนั้น เป็นศาสนาใดก็ก็ถือว่าเจ้าของถูกถูกถูกนะใครไปจะหนีไม่ได้ นี่หลักของศาสนาก็คือหลักของของกิเลสนั่นเองถ้าเป็นศาสนธรรมจริงแล้วเอาแต่มีมา ผิดตรงไหนว่ามา แก้ไขจะแปลงไปตามนั้นดังนั้นเรียกว่าศาสนาแท้หรือศาสนาธรรมเปิดโอกาส ให้ผู้ใดจะคัดค้านต้านทาน ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเรียกว่าศาสนาธรรม ศาสนาที่ไปใครไปการค้านการทานไม่ได้ถือกรรมสิทธิ์ ในศาสนาของตนโดยไม่คำนึงว่าผิดหรือถูก กรรมไม่หมดไม่ผิดโอ้อันนี้เรียกว่าไม่ถูกเปิดจริงๆถ้าเป็นของจริงเปิดได้ทั้งนั้นเนี่ย เอาผิดตรงไหนว่ามา แก้ไขเราก็แก้ไขเพื่อให้ถูกว่ามาแก้ไขไปตาม ถ้าเห็นว่าทางนั้นถูกต้องแล้วแก้ไขตรงนี้ไปตามทางนั้นก็ถูกต้องไปลำดับ เราหายสงสัยเราพูดจริงๆนี่เราขึ้นเวทีจิตตภาวนา มันถึงได้ชัดเจนแจ่มแจ้ง หายสงสัยหมดเลย เราจึงพูดได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยตามความรู้สึกของเรา ที่เต็มอยู่ในนี้ความรู้นี้เต็มในหัวใจแล้ว ว่าเราเรียนจบแล้ว ทั้งทางโลกและทางธรรม เรียนจบนี่ เรียกว่ารู้ไปเรียบร้อยแล้วปล่อยวางลงโดยสภาพของมันหมดโดยสิ้นเชิง เรียกว่าเรียนโลกจบ ปล่อยโลกจากหัวใจโดยสิ้นเชิง เรียนธรรมจบ เป็นธรรมชาติล้วนๆภายในหัวใจ ไม่มีอะไรที่จะยิ่งกว่านั้นพอจะเอามาเพิ่มเติมไม่มี พอแล้วพอแล้วแล้วความเรื่อยๆเนี่ยค้นเขาดูในหัวใจ หายสงสัยหมด ข้อจิตภาวนาเป็นของเล็กน้อยไม่ไร เพราะ มหาเหตุอยู่นั่น รวมขอบเขตจักรวาลมาอยู่ใน จิตดวงเดียวเดียวเรียกว่ามหาเหตุ มันแผ่กระจายออกไป มันต้นต้นมันอยู่นี่มันแผ่กระจายไปเราตื่นเงามันสิ อย่างเขาฉายหนังไปเห็นภาพอยู่ ที่เขาฉายออกอยู่ที่นี่มันออกไปภาพนั้น มือที่ที่มันปรุงออกมันอยู่ที่นี่ไปเป็นภาพหลอกตัวเองอยู่ทางโน้นนั่น นี่พอเรียนจบแล้วมันก็เพื่อมเท่านั้นรู้แล้ว มันยังไม่ออกเป็นภาพแล้วก็เพื่อมปั๊บรู้ทันทีดับปุ๊บดับปุ๊บนั่น เพราะเหตุเขามาอยู่ที่นี่ พอเราดูภาพมันดูบรรดังค่ำก็อย่างว่า เรา ได้เห็นต่อหน้าต่อตาเราไอ้หมามันมันเห่าภาพ เขาฉายภาพยนตร์ อยู่กลาง อยู่กลางทุ่งนา ที่ชุมชนเนี่ยกลางทุ่งพอดีเขาเขาไปฉายหนังที่นั่น พอดีเวลาหนังออกมา พอดีเราก็เดินออกมานั่นแหละมาเจอเอาจังๆเสียงหมานี่โถ เห่าลั่นเลย หมาอยู่ที่ เขาฉายหนังนะ เสียงเห่าตัวไหนอยู่ที่ไหนเห่าคือทำทำไมหมาจึงไปอยู่นั่นมากก็คือคนไปดูหนังเขาไปกินอะไรอะไรเศษอาหารตกแล้วนั้นหมาไปกินเข้าใจไหมล่ะ นี่เวลาฉายหนังทั้งทั้งลิงทั้งข้างทั้งอะไรออกมาโก้ก้าวก้าวหมาก็เห่า เห่าลิงเห่าอะไรสัตว์แปลกๆบอกว่าบอกว่าหมาก็เห่าก็คือ โอ้สูก็เป็นบ้าเหมือนกูนะ สูก็ตื่นนอนเหมือนกู อืมนั่นก็ว่ามันเราก็ว่าเราเป็นบ้าเหมือนกัน สูก็ตื่นนอนเหมือนกูนะสูก็เป็นบ้าเหมือนกันนี่มันหลอกหัว หมาแต่แค่มันยังไปเห่า ไอ้ลิงตัวใหญ่ๆลิงเมืองนอกนะออกมาโอ้ว้าวโอ้ว้าวหมามันมองเห็นเนี่ยต้องเสียงเห่าก็คือเลยลืมกินข้าวที่อาหารเห่า กบขันเราไปเห็นด้วยตาของเราโอ้สูก็หลงมันเป็นผู้เรา อืมไม่ไง เนี่ยภาพคือมันออกจากใจมันไปว่าภาพต่างๆเราไม่เห็นตัวที่ที่มันออก ส่วนธรรมจิตตภาวนาย้อนเข้ามาดูตัวเหตุ มันออกไปไหนออกไปจากนี้เมื่อรู้ตัวนี้แล้วอะไร พอปุ่มแพบดับปุ๊บปุ๊บปุ๊บไป พอรู้ตัวเหตุมาแล้ว ก็ไม่รู้ตายก็มันว่ายังทำตั้งแต่หมายังได้เห่าเลย เสียงมันเห่าเออทุก เรื่องพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาที่เปิดโลกธาตุจริงๆ เปิดโล่งออกหมดรู้ตามเป็นจริงทุกอย่างทุกอย่างคือพุทธศาสนา สมพระนามว่าศาสดาองค์เอกเป็นเจ้าของศาสนาอย่างแท้จริง กิเลสไม่มีมีแต่ความอาโลโกดปาดิสว่างจ้าตลอดเวลา ภายในพระทัย วันนี้เป็นวันจันทร์คนก็ยังมากนะ วันจันทร์คนก็ยังมากอยู่ ให้พี่น้องทั้งหลายสนใจในธรรม ให้มากขึ้นนะ ความสงบร่มเย็นจะปรากฏขึ้นกับความสนใจในธรรมถ้าความสนใจกับไอ้หนังตะลุงที่มันฉายนั่นตายกันหมาก็เป็นบ้าไปด้วยอย่าว่าแต่คนนะ ถ้าหลงตามมันนะเป็นบ้าไปด้วยกันนะ ให้สนใจในธรรมพิจารณาซะก่อน จะทำอะไรอย่าพรวดพลาดพรวดพลาด ที่จะทำอะไรทำนี่เป็นนิสัยของกิเลส ทำอะไรไม่คำนึงถึงความผิดถูกชั่วดีหรือผู้รับเคราะห์ก็คือเรานั่นแหละผิดทั้งนั้นแหละถ้าลงทำไปด้วยความพรวดพลาดผิดทั้งนั้น ถ้าทำด้วยความพินิจพิจารณาพิถีพิชั่วแล้วไม่ค่อยผิดนะ ท่านจึงสอนว่านิสมะกันนังไสโยพิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วค่อยทำนั่น ทุกอย่างพิจารณาซะก่อน ค่อยลงมือทำไม่ค่อยผิดพลาดแหละนั่น ปุ๊บปั๊บทำเลยทำเลยอย่างว่าเนี่ย ให้ใช้ความพินิจพิจารณา ทำเป็นสิ่งที่ละเอียดละออมากทีเดียว ให้ใช้ความพินิจพิจารณา ผิดก็ พลิกมาเป็นถูกได้ทันทีทันที คือทำคือความถูกต้องลบทันทีเลย ถ้าปล่อยให้กิเลสไปมันก็ไปตามเรื่องของมันโคโลโกโสไม่มีหลักมีเกณฑ์ อย่างเราเกิดมาเนี่ยจนกระทั่งมันตายบางคนไม่สนใจในอรรถธรรมเลย ไม่เคยทำบุญให้ทานเลยเนี่ยเป็นเศษมนุษย์อยู่เฉยๆนั่นนั่น มีแต่จิตใจคลองร่างอยู่ลมหายใจขาดก็เปิดไม่ลงลงเลยคือมันไม่ทำความดีแต่มันทำความชั่วมากนะมันไม่อยู่เฉยๆเลยมนุษย์เรา มันต้องทำ เคลื่อนไหวไปมาไงส่วนมากทำตามอารมณ์ของใจอารมณ์ของใจเป็นอารมณ์ของกิเลสมันก็หมุนลงทางต่ำอารมณ์ของธรรมดึงขึ้นนะ เพราะฉะนั้นผู้ ผู้ใช้ในทางธรรมจึงต้องแนะนำมาพินิจพิจารณาในสิ่งไม่ดีทั้งหลายแล้วก็จับได้จับได้แก้ไขได้ดัดแปลงได้ ถ้าจะปล่อยตามอารมณ์มีตายทิ้งเปล่าไม่เกิดประโยชน์อะไร แต่ใจนั่นแหละเป็นผู้รับเคราะห์ทำดีทำชั่วไม่ไปไหนมันอยู่กับใจถ้าตายแล้วก็ใจนั่นแหละกรรมชั่วมันก็อยู่กับใจ ทำดีกรรมดีก็อยู่กับใจพาไปเลย ไม่อยู่กับอะไรไม่มีอะไรตัดสินได้ มีกรรมที่เจ้าของทำขึ้นอย่างเดียว ตัดสินตัวเอง กรรมสากลหู กรรมเป็นของของตนนั่น กรรมเป็นของเราเอง จะไปแบ่งให้ใครไม่ได้นะ จึงต้องเห็นได้เลือกเฟ้นก็ก่อนการทำกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างไม่เลือกไม่ได้นะ ผิดพลาดไปเรื่อยๆถ้ามีแต่แต่กิเลสโลกก็มีแต่ความรุ่มร้อนเป็นฟืนเป็นไฟประเทศไหนจะว่าเจริญรุ่งเรืองขนาดไหนมีแต่ลมปาก ตื่นลมกันไปอย่างนั้นละความจริงจริงมีแต่ไฟเผาหัวอกเผาหัว และดีดดิ้นมาทางร่างกายหมุนเป็น กังหันไปเลย มีกิเลสมัน ผันหัวใจคน มาทำแล้วไม่ผันนะ ห้ามล้อห้ามล้ออะไรผิดห้ามล้อ ไปในทางที่ถูกนั่นฮะเรียกว่าห้ามห้ามล้อในสิ่งที่ผิด เหยียบคันเร่งในสิ่งที่ถูก มีความขยันหมั่นเพียร อดทนหนักก็เอาเบาก็สู้เมื่อผลควรทำแล้วทำอย่าเอาความขี้เกียจขี้คร้านมาเป็นหัวหน้า มันจะขยันในทางความชั่วนะ เรื่องกิเลสขยันทางความชั่วแต่อ่อนแอท้อแท้ในทางความดีแล้วไม่เอาไหนในทางความดีนะ ถ้าเป็นความชั่วนั้นติดปั๊บติดปั๊บเลยนี่กิเลสมันฝังใจมาลึกแล้ว แต่ที่ดูที่แต่เราจะประกอบความภาคเพียร เวลาเราเริ่มฝึกหัดเบื้องต้นนี่โธ่ เหมือนจะจูงหมาไปใส่ฝนท้องแงกแงกแงก หมาฝนกำลังตกจากจากนี่ลองจูงหมาใส่ฝนตรงที่มันเล่าแงกแงกนะ มันไม่อยากตากฝน นี่จูงเราเข้าสู่ศีลสู่ธรรมไม่อยากเข้านะร้องแงกแงกเข้าใจ ถูไถกันไป ซัดกันไป หลายครั้งหลายหนมันได้ผลขึ้นมาพอได้ผลขึ้นมาเป็นพยานมีความดูดื่มทางธรรมเกิดแล้วเกิดแล้วทั้งนี้ก็หนักขึ้นความท้อแท้เดือดสลายอ่อนลงอ่อนลงทั้งนี้ก็บุกบุกเรื่อยเลย ได้เห็นผลมากอะไรยิ่ง ทำยิ่งหมุนทางทำหมุนหมุนเพื่อพ้นทุกข์ ยิ่งหมุนเรื่อยเรื่อยเลย นี่แหละเป็นอย่างนั้นนะเวลาที่มีกำลังมากมีแต่หมุนลงทั้งนั้นหมุนลงโดยถ่ายเดียว เมื่อทำมีมากหมุนขึ้นโดยถ่ายเดียวหมุนขึ้นจนทะลุเลยถึงนิพพาน เนี่ยหมุนถึงขนาดนั้น ถ้าไม่ถึงนิพพานไม่หยุดนิพพานเราอยู่ชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมมันเป็นนิพพานอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้แต่มันเหมือนว่าอยู่ชั่วเอื้อมความจะหลุดพ้นจากทุกข์มัน มันอยู่จุดอยู่เนี่ยอยู่จุดสุดท้ายของความเพียรเนี่ย มันจึงเหมือนชั่วเอื้อมชั่วเอื้อมนิพพาน นั่นแหละความเพียรไม่มีถอย กำลัง ที่จะให้หลุดพ้นจากทุกข์มีมาก มันก็บืนได้แล้ว นี่เวลามันมัน อืดอาดเหนื่อยหน่ายมันขี้เกียจขี้คร้านออกมามันก็มีอย่างนั้นนะถ้าเวลาทำไปทำมา ลบกันไปลบกันมามีท่าชนะได้นะ พอมีท่าชนะได้บ้างแล้วเป็นพยาน นี่ก็บุกเรื่อยแล้วแล้วก็เป็นชนะไปเรื่อยเรื่อยจากนั้นก็บุกใหญ่เลยเป็นทำเรียกว่าอัตโนมัติ ความเพียรเพื่อความพ้นทุกข์นี่เป็นอัตโนมัติ เมื่อมีกำลังกล้าแล้วเป็นอัตโนมัติหมุนตลอด ไม่มีคำว่าถอยเหมือนกิเลสเป็นอัตโนมัติในหัวใจสัตว์โลกมันหมุนตลอดให้สัตว์โลกจมอยู่ในวัฏจักร เป็นอัตโนมัติของมันแต่เราไม่รู้นะ นี่ก็ใครพูด ในเมืองไทยมีใครพูดอย่างนี้มีไหมล่ะ หลวงตาบัวมาพูดว่ามันผ่านกันบนเวทีแล้วนี่ เวลากิเลสมันเป็นอัตโนมัตินี่มันหมุนด้วยกันหมดในโลกนี้ ใครไม่ทราบว่ากิเลสเป็นอัตโนมัติหมุนจากโลกให้เป็นไปตามความต้องการของมัน นี่เวลาทำเข้าเทียบกันปั๊บเนี่ย ทำแก้เข้าไปแก้เข้าไปจนกระทั่งถึงขั้นอัตโนมัติแบบเดียวกัน กับกิเลสหมุนจากโลกเป็นอัตโนมัติทำลากเข็นจากโลกหรือตัวหัวใจของเราให้ปลดหลุดพ้นจากทุกข์ก็เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน จนลืมหลับลืมนอน เวลามันหมุนของมันเต็มที่แล้ว ลงทางโยกมตั้งแต่ฉันเสร็จแล้วจนกระทั่งปัดกวาด ไม่ทราบว่ากี่ชั่วโมงไม่สนใจมันหมุนของมันอยู่ภายใน เรื่อง แดด นี่ไม่สนใจ มันร้อนมันอะไรไม่ไม่สนใจ หมุนอยู่ภายในความร้อนความหนาวนี่มันไม่ค่อยมีกำลังอะไรนะเวลาจิตมีกำลังทางธรรมะมากแล้วมันจะหมุนอยู่ในภายใน ไม่ไม่สนใจกับความว่าร้อนว่าหนาวอะไรนะหมุนติ้วติ้ว นี่เรียกว่า ทำทำงาน บนหัวใจเพื่อรื้อถอนกิเลสออกจากใจนั้นเป็นอัตโนมัติหมุนไปอย่างนั้นจนกระทั่งกิเลสขาดไปหมดไม่มีอะไรเหลือแล้วคำว่าอัตโนมัตินี่หยุดเป็นเองหยุดเอง อย่างมหาสติมหาปัญญา มหาสติมหาปัญญาก็คือสติปัญญาที่เฉียบขาดที่สุดฆ่ากิเลสพอกิเลสขาดสะบั้นออกไปแล้วสติปัญญานี้ก็เป็นเหมือนเครื่องมือ วางได้ปล่อยได้ เราทำอะไรอยู่ด้วยเครื่องมืออะไรเราปล่อยเครื่องมือนั้นได้ อันนี้ก็วันถึงขั้นมหาสติมหาปัญญาเรียก เรียกว่าเครื่องมือที่เฉียบแหลมมากที่สุดฆ่ากิเลสพอกิเลสขาดสะบั้นออกไปสติปัญญานี้ก็ เป็นอัตโนมัติหายตัวไปเอง หยุดเป็นเป็นไปเอง ที่นี่ยังเหลือแต่ธรรมชาติที่บริสุทธิ์ล้วนชำระอะไรนั่น มันก็รู้อย่างนั้นเวลามันถึงที่สุดความหมุนติ้วก็หยุดทุกอย่างหยุดหมดนั่นเพราะหยุดเพื่อความหลุดพ้นพ้นแล้วหมุนหาอะไรนั่น นี่เราพูดเหล่านี้เราถอดออกมาจากหัวใจทั้งนั้นนะ ไม่ได้พูดรู้ๆงูปลาปลารู้ๆความคำมาสอนนะ เราสอนด้วยความจริงจังเป็นไปภายในหัวใจตั้งแต่ล้มลุกคลุกคลานมาจนกระทั่งเป็นอัตโนมัติหมุนติ้วเลย ตลอดอยู่ในหัวใจนี้หมด พากันตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญความดีงามอย่าได้ปล่อยได้วางวันหนึ่งวันหนึ่งอย่าไปเชื่อมันนั่งในกิเลส ถ้าเชื่อกิเลสแล้วไม่มีทางที่จะผ่านพ้นอุปสรรคไปได้นะแต่จมไปเรื่อยๆจมไปตลอด ต้องอาศัยคุณงามความดี ทุกยากลำบากเอาทนเราไม่ได้เกิดมานั่นท่ามกลางแห่งเศรษฐีแล้วเราเกิดมาจากท้องแม่ด้วยกันมีแต่ตัวเราจ้อนออกมา แล้วก็มาขวนขวายหาใหม่ก็มีได้ด้วยกันนั่นแหละอันนี้เราก็ขวนขวายหาใหม่มีได้ได้ด้วยกันเอาละวันนี้พูดอย่างนี้นะ ท่านนี้พอ